กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆช่างกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟจีนนั่นเองนะครับผมคลิปเดียววันนี้นะฮะเราก็ได้ไปเห็นเออโฆษณาใช่ไหมทุกคนจาก YouTube เว้ยว่าเกมเนี้ยมันฉลองครบรอบ ห้า ปีนะครับผมผมก็เลยคิดถึงวันวานนะฮะเลยไปโหลดเซิร์ฟจีนมาเท่ากับว่าเซิร์ฟจีนนี่ฉลอง หก ปีเลยนั่นเองนะครับผมเราจะมาดูซิว่ามีตัวละครอะไรบ้างละกันนะครับผมแล้วก็จะมาดูซิว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างละกันนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าผมไม่ไปเห็นโฆษณาของเกมนี้ใน YouTube นะทุกคนนะซึ่งเดี๋ยวผมพาไปสอนโหลดกันก่อนละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ในเซิร์ฟจีนนะฮะเผื่อคนอยากจะตามรอยโหลดเกมนี้มาเล่นกับผมก็ได้เหมือนกันละกันนะเพราะว่าตัวละครใหม่คือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครที่กดลิงก์ด้านล่างของเราเนี่ยผมหน้าตาพอกดเข้ามาโหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมต้องกดโหลดแอปก่อนนะฮะไม่สามารถกดโหลดเกมได้เลยละกันต้องขอยัดย้ำไว้ก่อนนะครับผมเผื่อบางคนสงสัยนะครับผมว่าทำไมกดโหลดเกมไม่ได้สักทีอ่าต้องโหลดแอปมาก่อน แล้วพอโหลดแอปมาเสร็จเนี่ยเราสามารถพิมพ์เกมได้เลยละกันนะผมก็คือ One Punch Man นะฮะแต่เกมมันดังอยู่แล้วป้าเราเขียนแค่วันอย่างเดียวน่าจะเจอป่ะครับโหมีแต่วันพีซนี่เรื่องของ One Punch Man The Strongest นะครับผมก็สามารถโหลดได้แล้วครับแค่นั้นเลยครับผมไม่จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนจีนนะครับผมเกมแอปนี้ใช้เพียงแค่อีเมลของเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้แล้วนั่นเองนะฮะรวมถึงเขาก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าเซิร์ฟใหม่จะเปิดวันไหนและก็จะมีเรื่องของการเติมเงินที่ลดราคาให้กับเรานะครับผมถูกกว่าเติมเองอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะเห็นไหมครับผมวิธีการโหลดเกมนี้นี่โคตรง่ายนะทุกคนนะโอ้โหโหลดไม่ยุ่งยากด้วยละกันนะครับผมก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ซึ่งผมต้องขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมเลิกเล่นไปนานมากๆจริงๆนะทุกคนนะเลิกเล่นตั้งแต่ เอส เอส อาร์ บวกยังไม่มาด้วยซ้ำนะครับผมเออแล้วผมก็เลิกเล่นก่อนที่พี่กายจะเลิกอีกนะเออถ้าใครแบบว่าเล่นเกมนี้น่าจะรู้จักพี่กายหงิดอยู่แล้วแหละนะเพราะว่าแรงบันดาลใจของหลายๆคนน่าจะมาจากพี่กายนะครับผมคือเลิกเล่นไปแล้วก็ยังดูพี่กายอยู่อะไรทำนองนั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาส่องตัวละครดีกว่าผมว่าณตอนนี้เนี่ยมีตัวละครอะไรมาแล้วบ้างนะครับผมเริ่มจาก เอส เอส อาร์ นะครับผม เอส เอส อาร์ เนี่ยตัวละครใหม่ที่ผมแบบไม่ค่อยเห็นใช่ไหมจำหน้าไม่ได้นะครับผมเออมีไหมเอ่ยขออนุญาตส่องแป๊บนะครับที่ผมจำหน้าไม่ได้นะฮะน่าจะเป็นตัวละครพวกนี้เว้ยอันเนี้ยผมผมยังไม่เคยเห็นนะฮะนี่หรือไม่รู้เพราะว่ามันไม่ติด meta หรือเปล่านะครับผมเลยผมไม่ค่อยเห็นมันเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมี เอส เอส อาร์ บวกที่เพิ่มเข้ามานะครับไอ้พวกเนี้ยผมไม่เคยเห็นสักตัวเว้ยทุกคนเออนี่ผมกล้าพูดเลยนะฮะเพราะว่าผมเลิกเล่นไปก่อนนะครับผมอ่าเห็นปะซึ่งผมเคยเห็นพี่กายลงรูปอยู่แหละนะครับผมซึ่งซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เขาเลิกเล่นนะฮะเพราะว่ามันไม่เปลี่ยนอะไรเลยทุกคนเออมันไม่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมในเรื่องของตัวละครเรื่องของโมเดลนะฮะเออเลยเขาเลิกเล่นไปเนาะอันนี้คือแฟลชประกายแสงนะครับดูดิเกโรเกโรนะครับผมดูตัวละครเยอะมากนะครับเกมนี้แต่มันย้อมแมวอะถ้าผมรู้สึกว่าถ้าอยากทำให้เกมแบบมันไม่ดูย้อมแมวผมว่ามันต้องแบบเปลี่ยนชุดแบบไอ้นี่หน่อยนะทุกคนนะแล้วเปลี่ยน skill ให้มันดูอลังการขึ้นหน่อยนะฮะเออมันน่าจะดูอลังการขึ้นเนี่ยดูดิ ดูดิ หน้าเหมือนเดิมเลยนะครับผม ไอพ่อกายของเรานะครับผมนักเพาะกายของเรา แล้วก็เป็นระดับ ยู อาร์ ยู อาร์ นี่คือเซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะ ผมคิดว่ามันตันแค่ เอส อาร์ บวกเว้ย เพราะผมโดดกลับมาเป็น ยู อาร์ เลย แม่งโคตรอลังการ แต่ทัศมากินี่คือเหมือนเดิม <laughs> เหมือน เอส อาร์ นะฮะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยผมนินจาตัวนี้ของเรานะครับ และ ยู อาร์ ตัวนี้ จี โฟร์ คือตัวอะไรวะ จี โฟร์ อันนี้ผมไม่คุ้นนะ เออเดี๋ยวตัวใหม่นี่ตัวใหม่ว่ะ แล้วก็นี่ครับผมโบรอสนะฮะ แล้วก็ช่างตีเหล็กของเรานะครับผม โอ้โห ที่แบบถึกทนมาก นี่ครับผมตัวละครเยอะอยู่นะ เออ ตัวละครเต็มไปหมดเลยนะครับผม ยู อาร์ นะฮะ โอ้โห ตัวละครแบบเกมนี้คือเยอะมากอะแล้วผมไม่คิดว่าเวลามันจะผ่านไปไวขนาดนี้นะทุกคนนะ มันแบบแป๊บๆนี่หกปีแล้วเหรอเนี่ยเกมนี้ โอ้โห ตัวละครโคตรเยอะ ตัวล่าสุดก็คือกาโร่ ยู อาร์ เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มด้วยละกันนะครับผมว่ามันจะเกลือแค่ไหนกันวะ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับผม เพราะว่าในการที่สุ่ม เอส เอส อาร์ กับ ยู อาร์ นี่น่าจะต่างกันไม่มากหรอกมั้งนะฮะ เพราะว่าตัวสุ่มมันก็ดัดแปลงมาแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราขอมาดูในเรื่องของกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะครับผมว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างนะครับ และมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างละกันนะฮะ เออ ขอผมขออนุญาตดูก่อนละกันนะ เพราะผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแหละนะครับผม แต่ที่แน่ๆในการเติมเงินนะครับผม ฟูบุกินะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นทัตสึมากิแทนนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเปลี่ยนได้ดีนะฮะ รวมถึงตัวสุ่มก็เปลี่ยนด้วยใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าผิดพลาดต้องขอโทษด้วย และสำหรับใครโหลดจากแอป เอส เจ็ด Game นะครับผม เขาก็จะมีคูปองอยู่นะฮะ ถ้าใครอยากจะเติมเงินนี่ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของการลดราคาเต็มไปหมดเลยนะครับผมดูดิ เพื่อนก็สามารถใช้โค้ดในการลดราคาได้ละกันนะครับผม อันนี้คือสิทธิพิเศษที่ผมรู้สึกว่า เอ็กซ์ เจ็ด Game มีแต่อย่างอื่นน่าจะไม่มีแน่นอนนะครับผมดูดิลดราคานะครับ ถ้าใครอยากจะเติมแพ็คฟรีแพ็คนู่นแพ็คนี่ก็สามารถมาเติมกันได้ละกัน รวมถึงตัวละครที่แจกใน เจ็ด วันนะครับผมก็จะเป็นของเจ้าตัวละครนินจาฮาโตริใช่ไหม ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เหมือนจะเปลี่ยนอยู่นะ เพราะว่า เอ เอส อาร์ ตอนแรกมันเป็นอีกตัวละครร่างหนึ่งละกันนะครับผม มันเป็นตัวเดียวกันแหละ แต่มันแค่คนละร่างใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆใช่ไหมครับผม ก็จะแจกในเรื่องของตั๋วสุ่มม่วงมากขึ้นนะ เออ จากที่ผมดูมาเนี่ยผมถ้าเรายิ่งสุ่มเยอะก็ยิ่งได้ตั๋วสุ่มม่วงนะครับผม อ่า แล้วก็จะมีในเรื่องของการแจกตัวละคร J-Not เอส เอส อาร์ ฟรีด้วยนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีอยู่นะ แต่ข้อเสียอาจจะเป็นในเรื่องของไอ้นี่ปะ ในเรื่องของคอคอใช่ไหมที่มันไม่มีนะทุกคนนะผมมันต้องเรียกว่าอะไรวะ ผมก็ลืมแล้วว่ามันต้องเรียกว่าอะไรวะภาษาไทยเนี่ยในเรื่องของตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยเออคอปะผมก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> ขอโทษด้วยทุกคนอยู่ดีก็ลืมนะ แม่งเอ้ยตอนก่อนอัดคลิปนี่ผมยังจำได้อยู่เลยนะฮะเออเท่ากับว่าเราต้องหาพวกจักรพรรดิเด็กที่หาง่ายสุดนะทุกคนนะอะไรทำนองนั้นเออแต่ก็ถือว่าดีนะผมเกมแจก เอส อาร์ เลยนะครับผมแต่พวก เอส อาร์ พวกนี้มันก็ตก meta ไปแล้วแหละนะครับผมเกมเลยแจกบ่อยนิดนึงเอออะไรทำนองนั้นนะฮะเพราะแม่งมีถึง เอส อาร์ บวกเป็น ยู อาร์ ไปแล้วอะเออแต่เกมก็ถือว่าใจดีนะครับผมแจกในเรื่องของตั๋วสุ่มเยอะอยู่นะแล้วก็จะมีในการที่ถ้าสุ่มครบห้าสิบครั้งได้กาโร่ เอส เอส อาร์ ไปเลยนะฮะก็ถือว่าฟินสำหรับคนที่นี่มากๆเลยนะทุกคนนะสำหรับผมมาเอาพูดตามตรงแล้วกันเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ไม่ได้เติมหนักนะฮะก็น่าจะฟินอยู่เพราะว่าเป็นตัวละครที่ในเซิร์ฟไทยนี่แม่งได้โคตรยากเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าได้ง่ายหรือยังนะฮะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่จะแจกตั๋วสุ่มคือแบบกระหน่ำ Summer Sale นะเพื่อนๆโหลดมานะครับ ดูดิ ตั๋วสุ่มไปเลย ยี่สิบ ใบนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของการ login นะครับผม นี่นะฮะ ทำภารกิจสำเร็จก็ได้รับไปเลยจ้า นี่ครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ม่วงไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมีแจกเพชรปะปายนะครับ แล้วก็จะเอามาแลกของรางวัลได้ ซึ่งของรางวัลก็จะมีมากมายนะกันนะฮะ ก็สามารถมาจับจองกันได้เนาะ นี่ก็จะเป็น login รายวันที่ได้รับสิบต้นไม้อยู่แล้วเนาะ และต่อไปก็จะเป็นการสุ่มข้ามเวลาหรือเปล่าเนี่ยจำกัดเวลาใช่ไหมครับทุกคน ที่เราสามารถเลือกตัวละคร ยู อาร์ ได้นะครับผม แล้วก็สามารถเลือกตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมขอเลือกไปเลยละกันนะครับผม เลือกแบบไม่ต้องคิดหรอกนะทุกคนนะ น่าจะไม่ได้อยู่แล้วอะ <laughs> ผมว่าน่าจะไม่ได้อยู่แล้ว ผมเลือกไปเลยละกันนะครับ นี่ประมาณนี้ละกันนะฮะ มาลุ้นซิว่าเราจะออกหรือเปล่านะครับผม การสุ่มของเขาก็จะมีประมาณนี้ โอกาสออกก็คือดูครับ ก็ทุเรศอยู่ก็ได้ยากอยู่ ผมบอกเลยเกมแนวนี้นะฮะ การันตี หกสิบ ครั้งเหรอ ถือว่าไม่เยอะป่ะ และตั๋วสุ่มหาได้จากไหนครับ น่าจะต้องเติมไหม โอเคครับ โอ้ยมีแพ็คสองร้อยยี่สิบ อยู่นะทุกคนนะ เออ ก็สามารถมาจัดเพชรกันได้ทุกคน แล้วก็มาสุ่มนะทุกคนนะ เออ ถือว่าดีอยู่นะ นี่ครับ แล้วก็จะมีการทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับ ผมรับตรงนี้นะ เห็นปะ เดี๋ยวผมรับให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมซ่อมขอด้านซ่อมวันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มทีเดียวเลย โอเค ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม มาสุ่มต่อเลยครับผม สามสิบ ใบแบบจุกๆ มาเดินไปที่ สิบ ใบแรกครับผม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้โห เฮ้ย ตาฝาดปะเนี่ย แม่งมีอาเจ็บกว่าจะล้วนอะ <laughs> และการสุ่มโคตรไว เดี๋ยวแยกเปิดเสียงสักครู่แล้วกัน โอ้โห ลืมเปิดเสียงไปได้ยังไงเนี่ยเรานะฮะ มาครับผมอีกสักรอบกดประเดิมไปกันก่อนละฮะ ปึ๊บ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  เออหือ เอส อาร์ อย่างนี้ บอกเลยว่าเกมมันเกลือของจริงนะทุกคนนะ ปึ๊บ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  บึ้ม เอส เอส อาร์ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งตัวละครนะครับผม อย่างที่บอกไปเลยนะครับผมเกมนี้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเติมแล้วนะครับผมสมัยนี้นะฮะ เดี๋ยวได้รับตั๋วสุ่มฟรีๆไปเลยนะจ๊ะ เพียงแค่ใช้เพชรนะครับผมก็ง่ายๆนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาสุ่มของเรากันต่อดีกว่าครับผม กาโร่ ยู อาร์ ครับผมตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบ ใบ แต่ก่อนไปสุ่มกาโร่เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มทิ้งก่อนได้ไหม เออ สุ่มทิ้งก่อนนะ นี่ครับผมมีอยู่ สามสิบ ใบครับ ไป ขอ เอ เอส อาร์ ที่ยังไม่ได้ใช้ผมก็ยิ้มแล้วแหละ เออ ถ้าพูดตามตรงนะฮะ ขอที่ยังไม่มีผมก็ยิ้มหวานละช็อตเนี้ย มา ฮึบ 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 โอ้โห ไวเหมือนโกหกครับผมช็อตนี้ ไป ใส่ตมะวิดพื้นไปหนึ่งที มาไหมเพื่อน มาไหม มา อื้อหือ เอส อาร์ ออกมาเลยครับผม ไม่ได้เราก็ข้ามไปเลยจ้า อุ๊ย อะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าเลยว่ะ <laughs> คือดูอนิเมะจริงนะ แต่ไม่เคยเห็นหน้าจริงอันนี้ขอโทษด้วย อาจจะเผลอกินข้าวละหันหลังไปกินข้าวแล้วก็กลับมาแล้วไม่เจอเลย อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าเนี่ย แม่งเอ่ย โอเคผม เดี๋ยวเรามาสุ่มตู้กาโร่กันดีกว่านะครับผม คือเกมนี้ตู้สุ่มโคตรเยอะอะ มันเยอะขึ้นแบบเยอะจริงๆนะทุกคนนะ มีหลายตู้จะจัดเลยอะ มาดูซิว่า ห้าสิบ ใบเนี่ยจะออก เอส เอส อาร์ ให้เราสักตัวหรือเปล่านะทุกคนนะ หรือว่าเกมจะเค็มเหมือนเดิม มารุ้นกันดีกว่าฮะ เฮ้ย และ เอส อาร์ มีตัวแปลกๆที่ผมไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอเคยเจอ มาครับผมกดไปต่อครับ ยังไงซิ โอ้โห เอส อาร์ นี่ออกรัวๆนะฮะ อือหือ ไอตัวนี้พอเจอหน่อยนี่พอคุ้นหน่อยนี่พอคุ้นหน่อย ไม่เหมือนไอสองตัวที่แล้วนะครับ ไม่คุ้นเลย มาหน่อยเพื่อน ได้ลุ้งหน่อยสักลุ้งไหม อยากรู้จังเลยว่า ยู อาร์ เนี่ยพอสุ่มแล้วมันจะออกมาเป็นรูปหน้าหน้าตาแบบไหนนะทุกคนนะ แต่น่าจะไม่มีวาสนาพอ <laughs> น่าจะไม่มีวาสนาพอแน่นอนนะครับผม โอ้โห โอ้โห แมลงสาบอะไรวะเนี่ย มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย โอ้โห ยู อาร์ ไม่มา เอส เอส อาร์ ยังไม่ออก โอ้โห แล้วก็นักเตะแข้งสายฟ้ามาก่อนเลยละกัน สิบใบสุดท้ายประเดิมไปเลยละกันนะครับผม เอส เอส อาร์ ต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย เอส อาร์ ต้องมาแล้วครับผม ต้องมา ยังไม่มา โอ้ my god ห้าสิบใบไม่ได้เห็นแสง เอส เอส อาร์ เลยสักตัวนะฮะ โอ้โห อย่าว่าแต่ ยู อาร์ เอส เอส อาร์ ยังยากเลย <laughs> พอเราสุ่มเสร็จนะครับผม เราสามารถไปรับได้ที่จดหมายได้เลยละกันนะครับผม ไหนวะ นี่ กาโร่ เอส เอส อาร์ ฟรีหนึ่งตัวละครครับผม กดรับไปเลย เห็นไหมฮะ ง่ายดายอย่างนี้เลยนะครับผม กาโร่ เอส เอส อาร์ <laughs> ไม่ง่ายก็ไม่รู้แล้วแหละนะฮะ ดูดิ ได้มาแล้วครับผม โอ้ ฟินฟินอยู่นะ นี่ถือว่าได้ฟินอยู่นะ ขอบคุณเกมมาก แล้วก็ได้รับในเรื่องของจิ๊กซอว์มาหนึ่งจิ๊กซอว์ด้วยปะ นี่เราได้มาหนึ่งจิ๊กซอว์จริงด้วยนะครับผม แล้วก็ปลดล็อกไปเลยจ้า ปึ้ม ถ้าจะผิดต้องเก็บครบสี่อันนะ ถึงจะปลดล็อกได้ละกันนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับ One Punch Man The Strongest นะครับก็พามาย้อนวันวานคร่าวๆละกันนะฮะ ถ้าใครอยากจะย้อนวันวานผมก็สามารถโหลดที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยละกันนะครับผม ก็โหลดกันเล่นกันเยอะๆละกันนะครับผม ก็เกมนี้ก็แจกหนักพอสมควรนะ และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับผม คลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ บ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.